ช่วงนี้เองเดี๋ยวเราไปสนทนากับทางผู้บริหารของ DITTO กันก่อนนั่นคือคุณฐกรรัตนกมลพร
ครับ
ซี อี โอ นะฮะที่จะมาพูดคุยกันเอ่อเกี่ยวกับงานโครงการต่างๆที่ DITTO เองเนี่ยนะฮะก็ได้มีการเอ่อลงนามไปแล้ว หรือว่าอยู่ระหว่างการเข้าประมูลนะฮะแต่หลักๆวันนี้เดี๋ยวไปเอาในส่วนที่มีการลงนามไปแล้ว
อ่า ครับ
นะฮะแล้วก็แน่นอนมันถูกบันทึกเข้ามาเป็น backlog ของบริษัทนะฮะเดี๋ยวจะไปไล่เรียงดูแต่ละโครงการ
อืม
ว่าจะมีการทยอยบันทึกเข้ามาเป็นรายได้เนี่ยอย่างไรแล้วก็เมื่อไหร่นะหลากหลายประเภทกิจการครับมีทั้งเรื่องของธุรกิจคาร์บอนเครดิต
อืม อ่าใช่ ครับ อืม
มีเรื่องของงานสวนสัตว์แห่งใหม่
อ่า
ในเฟสที่หนึ่ง
ครับ
มีทั้งเรื่องของท่อน้ำ อี อี ซี
อ่า
มีพรบปฏิบัติราชการทางอิเล็กทรอนิกส์
ครับ
นะครับแล้วก็อย่างล่าสุดที่เขามีแจ้งเกี่ยวกับห้าโครงการใช่ไหม
อ่าใช่ครับ
ที่เพิ่งจะได้รับมาหมาดๆนะครับ
อ่า
เดี๋ยวเราไปพูดคุยนะครับกับทางคุณฐกรรัตนกมลพร ซี อี โอ ของ DITTO ประเทศไทยครับสวัสดีครับคุณฐกรครับ
สวัสดีครับคุณบุรพาคุณสุภชัยครับ
ครับสวัสดีครับ
อ่ะคุณฐกรเดี๋ยววันนี้ไล่เรียงไปดูขอเอาแต่ละโครงการไปก่อนนะฮะเดี๋ยวเริ่มต้นธุรกิจคาร์บอนเครดิตก่อนเอ่อปัจจุบันนี้เนี่ยเราดำเนินการมาถึงไหนแล้วแล้วก็โอกาสนะฮะข้างหน้าเอ่อวางแผนไว้อย่างไรบ้าง
ครับผมธุรกิจเรื่องคาร์บอนเครดิตเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเราได้พื้นที่ในการเข้ามาปลูกป่าแล้วก็ดูแลป่าชายเลนนะครับหรือเรียกว่า blue carbon นะฮะปัจจุบันเราแยกเป็นสองส่วนก็คือเราได้มา สองหมื่นสองพัน นี่เป็นป่าปลูกใหม่นะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นป่าป่าที่ร่วมกับทางชุมชนนะครับป่าชุมชนนะฮะอีกประมาณ สองหมื่นหกพัน รวมเป็นทั้งหมดเนี่ยประมาณ สี่หมื่นแปดพัน ไร่นะครับณปัจจุบันนะฮะแล้วก็ปัจจุบันโครงการของส่วนแรกเนี่ยได้ขึ้นทะเบียนกับองค์การก๊าซเรือนกระจกแล้วนะครับเปิดโครงการแล้วนะฮะแล้วก็อยู่ในช่วงการจัดทำตัว พี ดี ดี พี ดี ดี คือการจัดทำตัว paper เพื่อเอาเข้าเอาเข้าระบบองค์การก๊าซนะครับผมและในส่วนภาคการลงพื้นที่ภาคปฏิบัติเนี่ยปัจจุบันก็ต้นต้นกล้าต่างๆของทางตัวป่าชายเลนเนี่ยก็เตรียมในพื้นที่ สิบเจ็ด จังหวัดไว้พร้อมแล้วแล้วก็มีการเตรียมพื้นที่เริ่มเริ่มทำงานในบางส่วนแล้วครับ
เริ่มเอ่อที่ว่าทำงานนี่คือลงกล้าไปบางส่วนแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ทีนี้ในแง่ของไทม์ไลน์การรับรู้รายได้จากธุรกิจในส่วนนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นประมาณช่วงไหน
คือตัวตัวป่าเนี่ยนะครับปกติแล้วเนี่ยในการตรวจวัดคาร์บอนเครดิตเนี่ยเขาจะเริ่มตรวจวัดกันในปีที่สามหลังจากเริ่มการปลูกนะครับถ้าเป็นป่าปลูกใหม่นะครับผมแต่ว่าในกรณีที่เป็นป่าชุมชนที่มีป่าอยู่แล้วแล้วก็เข้าไปดูแลเพิ่มเติมแล้วก็ไปป่ารกร้างหรือป่าอะไรพวกนี้เราไปทำให้มันเติมเต็มแล้วก็สมบูรณ์ขึ้นเนี่ยจริงๆในปีแรกเนี่ยก็จะเริ่มมีการมีการเห็นผลละแต่ว่าในเพื่อเพื่อเพื่อโดยทั่วไปแล้วเนี่ยจะประมาณสามปีครับ สามปีจะเริ่มมีการวัดคาร์บอนเครดิตครับ
อืมโอเคโอเคอ่ะทีนี้ในระหว่างที่ประเทศไทยเองนะฮะประเทศไทยเราเองก็อยู่ระหว่างการ จัดเตรียมโครงสร้างที่จะมารองรับธุรกิจในส่วนนี้ด้วยนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยก็คงต้องใช้เวลาไปอีกสักระยะหนึ่งในแง่ของการขายคาร์บอนเครดิตตรงนี้เราต้องไปหาใครมา certify ให้เรา
ตอนนี้เนี่ย มาตรฐานของตัวคาร์บอนเครดิตเนี่ยก็จะมีหลายมาตรฐานนะครับแต่ในประเทศไทยเนี่ยจะเป็นสองตัวก็คือ T-World กับ Premium T-World ซึ่ง Premium T-World เนี่ยจะเทียบเท่ากับ มาตรฐานของทางเบอร์ล่าที่ทางอบก.เป็นคนทำนะครับ
อืม
คราวนี้การที่จะขายผู้ซื้อเนี่ย ผู้ซื้อเนี่ยก็จะแบ่งเป็นในภาคของภาคชั้นธุรกิจที่เขามีความจำเป็นจะต้องใช้คาร์บอนเครดิตเนี่ยเพื่อไปออฟเซ็ต ให้ ให้กับกระบวนการในกระบวนการผลิตของเขาจากธุรกิจต่างๆนะครับจะมีทั้งในประเทศนะครับในชั้นระหว่าง บี ทู บี เนี่ย Business to Business เนี่ยทางต่างประเทศก็สามารถที่จะมาทำเรื่องตรงนี้กับทางเราได้ด้วยนะครับ แต่ว่าจะต้องไม่เกี่ยวกับชั้นที่เป็นเรื่องของระดับประเทศนะครับ โดยปัจจุบันเนี่ยนะครับ โดยปัจจุบันนี้เนี่ยถ้าเรามองว่าในปีหกแปดเนี่ยมาตรฐานของทาง ซี แบน เนี่ยของทางยุโรปเนี่ยประกาศใช้เนี่ยจะเริ่มมีเรื่องของกำแพงภาษีภาษีคาร์บอนที่ สินค้าประมาณห้าประเภทเนี่ยที่เขาขึ้นทะเบียนไว้ว่าจะต้องส่งออกไปต้องจัดการภาษีเรื่องนี้นะครับแล้วรายราคาสินค้าก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆถัดไปนะครับคิดว่า หลังจากนี้ ปีหกแปดเนี่ยเมื่อ ซีแบนประกาศใช้เนี่ยความเข้มข้นของตัวเรื่องของกฎหมายเรื่องคาร์บอนเครดิตหรือกฎหมายเรื่องคาร์บอนเนี่ยจะมีความเข้มข้นมากขึ้นนะครับ ในขณะเดียวกันตอนนี้ในประเทศไทยเนี่ย ทางหน่วยราชการเนี่ยกำลังร่างพรบเรื่องการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศอยู่นะครับเพราะว่าตอนนี้ทั่วโลกเนี่ยเขา concern เรื่องของการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศมากนะครับการที่ธุรกิจแล้วก็ประเทศเราเนี่ยจะเข้าร่วมการค้าหรือค้าขายกับต่างประเทศเนี่ยถ้าเราไม่ได้ concern เรื่องนี้เนี่ยก็จะถูกกีดกันทางการค้าได้นะครับ
อันนี้ถามคุณฐกรเอาไว้ก่อนเพราะจริงๆเราเนี่ยมีนัดหมายพูดคุยกับทางท่านวราวุฒิศิลปะอาชานะครับในช่วงวันศุกร์ที่จะถึงนี้ด้วย จะเป็นการสอบถามท่านรัฐมนตรีเกี่ยวกับแผนของประเทศไทยว่าเกิดสมมติจับพลัดจับผลูรัฐบาลหน้านะฮะรัฐมนตรีวราวุฒิกลับมาอยู่ในตำแหน่งอีกจะดำเนินการอะไรอย่างไรต่อไปและในทางกลับกันหากว่าไม่ได้มานะฮะแล้วมันจะถูกสานต่อหรือเปล่าในสิ่งที่ได้ริเริ่มเอาไว้แล้วโดยเฉพาะเรื่องของคาร์บอนเครดิตตรงนี้เนี่ยทีนี้คุณฐกรมองว่า มันเป็นวาระแห่งชาติแล้วใช่หรือไม่นั่นหมายถึงว่าไม่จำเป็นจะต้องเป็นรัฐมนตรีท็อปวราวุธก็อาจจะมีคนอื่นมาสานต่อในอนาคตด้วย
ใช่ครับเอ่อเรื่องของการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศและคาร์บอนเครดิตเนี่ยไม่ใช่วาระของประเทศอย่างเดียว แต่เป็นเรื่องที่นานาชาติทั่วโลกเนี่ยให้ความสำคัญเรื่องนี้มากนะครับแม้กระทั่งทางยุโรปหรือทางอเมริกานะครับ เอ่อเรื่องนี้ เขาก็ได้มีการบันทึกอยู่ในกฎหมายของเขาแล้ว นะครับอย่างนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลไหนนะครับ ก็จะต้อง concern ในเรื่องนี้แน่นอนเพราะว่าเราเนี่ยประเทศไทยเนี่ยเราค้าขายกับต่างประเทศอยู่แล้วถูกไหมครับ เมื่อเรามีการค้าขายกับต่างประเทศเนี่ยเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต่างชาติ concern แม้กระทั่งการลงทุนเองก็ตาม
อืม
ตอนนี้เนี่ยในกองทุนต่างๆเวลาเขาลงทุนใน หุ้นขนาดใหญ่นะครับเขาก็จะ concern ในเรื่องของ อี เอส จี นะครับ อี เอส จี ก็คือสิ่งนี้ด้วยนะครับ
ครับ
เรื่องของการ concern สิ่งแวดล้อมนะครับสังคมพวกนี้ครับก็จะเกี่ยวพันกันหมดนะครับ
ถ้าดูจากกรณีของ
อย่างนั้นแหละผม
ครับครับเชิญครับเชิญครับ
ครับอย่างนั้นเนี่ยผมคิดว่าไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลไหนเนี่ยเราจะถูกสภาวะของโลกภายนอกเนี่ยนานาชาติเนี่ยบีบล้อมให้เราจะต้องเข้าร่วมแล้วก็ปฏิบัติตามเงื่อนไขกลุ่มนี้ด้วยครับไม่งั้นเราก็จะ ไม่สามารถที่จะค้าขายกับพวกเขาได้ครับ
ครับเอ๊ะถ้าดูจากในแง่ของตัวของ retail ของพระราชบัญญัติการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศตรงนี้เนี่ยมันจะมีระบุไว้หมดเลยใช่ไหมฮะเรื่องของ ผู้ที่จะรับผิดชอบเกี่ยวกับข้องกับการให้เขาเรียกว่าเขาเรียกว่า ตัว เงื่อนไขของคาร์บอนเครดิตต่างๆแล้วก็ในแง่ของรูปแบบต่างๆนี้จะมีในนั้นหมดเลยถูกป่ะฮะ
ครับเท่าที่เท่าที่ผมศึกษามาเนี่ยครับ จะ concern เกี่ยวกับผู้ที่ผู้เราต้องควบคุมเรื่องของเรียกว่าปริมาณการสร้าง ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ก๊าซเรือนกระจกเนี่ยออกมาถูกไหมครับอย่างนั้นเนี่ยพรบเนี่ยก็จะ concern เป็นเรื่องว่า สร้างยังไงแล้วคุณจะควบคุมยังไง เพื่อที่จะให้สามารถสอดรับได้ครับ
นะครับอันนี้ก็ก็อาจจะรอรอดูพรบตัวนี้ออกมาก็จะมีความชัดเจนไอ้ตัวนี้มากขึ้นถูกปะครับ
ใช่ครับใช่ครับเพราะปัจจุบันประเทศไทยยังเป็นภาคสมัครใจอยู่นะครับ
ครับเอ่อถามเรื่องของการระดมทุนนิดหนึ่งครับในแง่ของการปลูกป่าเนี่ยที่เราได้มา สองหมื่นหนึ่งพัน ไร่ไอ้งวดที่แรกงวดแรกที่เราจะต้องปลูกทั้งหมดเนี่ยที่ผ่านมาเลยเห็นว่าจะมีการระดมทุนตรงนี้เนี่ย ความคืบหน้าไปถึงยังไงบ้างไปแล้วครับ
ครับปัจจุบันเราก็ได้มีการปรึกษากับทาง ทางตลาดหลักทรัพย์นะครับเรื่องของตัวการทำเรื่องของโทเค็นนะครับปัจจุบันก็ ก็ได้คุยกับทางอบก.ด้วยทางตลาดหลักทรัพย์ด้วยนะครับและผู้ที่เป็นสามารถทำ ไอ ซี โอ ได้นะครับณปัจจุบันแผนเนี่ยคิดว่าเราจะเริ่มประมาณสักช่วงยื่นเอกสารมาเนี่ยช่วงมาสัก quarter สามปลาย quarter สามนะครับเพื่อ apply ในการขอเรื่องการออกเหรียญโทเค็นมาเนี่ยครับ จะเป็น investment token นะครับ
ก็ไตรมาสสาม
ใช่ครับเพราะว่าเพราะว่าทุกอย่างมันต้องสอดรับกันหมดว่า
ครับ
ตัว พี ดี ดี เลือก paper และขออนุมัติ พี ดี ดี กับทางอบก.ปุ๊บพออนุมัติผ่านปุ๊บก็เราจะยื่นเอกสาร paper ตัวนี้เข้าไปที่ตลาดหลักทรัพย์เพื่อให้ตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเห็นว่าโครงการของเราเนี่ยได้มีการอนุมัติจากทางราชการแล้วนะครับในพื้นที่จริงเป็นพื้นที่แบบนี้นะฮะปริมาณเท่าไหร่นะครับ forecasting ที่จะคิดว่าเราจะได้คาร์บอนเครดิตเนี่ยออกมาในแต่ละปีเท่าไหร่นะครับแล้วก็จะทำเรื่องของตัวโทเค็นออกมาให้มันสอดรับกันนะครับ
นะครับครับ
ประมาณ คิว สาม ปลาย คิว สาม เนี่ยก็ได้ครับ
อืม โอเคแหม่เดี๋ยวยังมีอีกหลายโครงการเพราะช่วงที่ผ่านมาต้องบอกว่า DITTO ฮอตเหลือเกินนะฮะได้มาได้โครงการมาเยอะมากๆอาทีนี้ไปดูเรื่องของสวนสัตว์แห่งใหม่ระยะที่หนึ่งนี่นะฮะเอาที่มาที่ไปก่อนคร่าวๆเบื้องต้น DITTO ไปจับโครงการนี้ได้อย่างไรเพราะว่าดูจากแกนหลักนะฮะของกิจการในปัจจุบันเนี่ยมันอาจจะค่อนข้าง ไม่ไม่ค่อยเกี่ยวเนื่องกันนะฮะกับเรื่องของสวนสัตว์อ่ะรบกวนคุณฐกรอธิบายให้ฟังสักนิดหนึ่ง
จริงๆแล้วเนี่ย DITTO เนี่ยเรามีบริษัทลูกหนึ่งบริษัทนะครับชื่อว่าสยามทีซีเราถือหุ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสยามทีซีเนี่ยทำเกี่ยวกับเรื่องของการจัดแสดงท้องฟ้าจำลองพิพิธภัณฑ์นะครับ แล้วก็เรื่องของการจัดแสดงจัดเตรียมพื้นที่ต่างๆนวัตกรรม เอ อาร์ วี อาร์ อยู่แล้วนะครับอย่างท้องฟ้าจำลองเอกมัยหรือว่าพิษณุโลกนะครับพิพิธภัณฑ์ต่างๆเนี่ยสยามทีซีเป็นคนทำอยู่นะครับแล้วก็ในส่วนของเรื่องของสวนสัตว์เนี่ย เนื่องจากว่า เป็นศาสตร์ที่ต้องรวมกันทั้งหลายเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานทางด้านสถาปัตยกรรมทางด้านของงานโครงสร้างเรื่องของตัว landscape นะครับ อันนี้เนี่ยมันเป็นส่วนผสมหลายๆอย่างดังนั้นใน part ของที่ DITTO เนี่ยเข้ามาดูเนี่ยจะอยู่ในเรื่องของตัว ไอ ที ด้วยเพราะว่าสวนสัตว์แห่งใหม่เนี่ยจะเอาเรื่องของ ไอ ที เข้ามาเกี่ยวข้อง smart เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มแอปพลิเคชันการเข้าถึงของเอ่อผู้เข้าชมหรือแม้กระทั่งการบริหารจัดการ พื้นที่บริหารจัดการสัตว์นะครับในสองมิติก็คือผู้เข้าชมจะ จะเข้าชมเราสามารถดูผ่านแอปพลิเคชันต่างๆได้ผ่านเช็คข้อมูลได้ในขณะเดียวกันในการบริหารสวนสัตว์เนี่ย เจ้าหน้าที่ต่างๆเนี่ยสามารถบริหารโดยผ่านระบบ ไอ ที เข้ามาเกี่ยวข้องได้อันนี้คือ part ที่ DITTO เข้าไปนะครับ บริษัทลูกของเราสยาม ที ซี เนี่ยอยู่ในเรื่องของการจัดแสดง เอ อาร์ วี อาร์ ต่างๆเราก็จะมีความชำนาญด้านนี้แต่ในขณะเดียวกันเราก็จับมือกับทางทีม G ซึ่งเป็นบริษัทที่มีความชำนาญเรื่องเกี่ยวกับ consult เรื่องการคุมงานการก่อสร้างโครงการใหญ่ๆมาตลอดเวลาซึ่งทีม G เนี่ย มีวิศวกรอยู่เป็นพันคนนะครับซึ่งเราก็เลยคิดว่าการร่วมมือกันครั้งนี้เนี่ยน่าจะทำให้โครงการสวนสัตว์เนี่ยที่ปกติแล้วเนี่ยจะไม่คง คนคนเดียวเนี่ยอาจจะยากที่จะสามารถทำโครงการนี้ได้นะครับเราก็เลยต้องรวมผู้เชี่ยวชาญหลายๆศาสตร์เนี่ยเข้ามารวมกันนะครับ
ถ้าถ้ามองให้เห็นภาพคือเอาง่ายๆคือทีม G ก็จะดูในแง่ของต้นน้ำแล้วเราก็จะประมาณสักกลางๆน้ำของสวนสัตว์ตัวนี้ถูกต้องไหมฮะ
ถูกต้องครับโอ้ชัดเจนเลยครับคุณสุภชัยครับ
ก็เหมือนกับว่าดูจากตรงนี้ไปเออในแง่ของการรับรู้ในเชิงของรายได้บางฮะโครงการนี้เนี่ย ตัวของการรับรู้รายได้มันจะเริ่มต้นประมาณสักเมื่อไหร่ครับ
ถ้าเป็นฝั่ง ตัว DITTO กับทีม G เนี่ย ทีม G ก็น่าจะเริ่มการรับรู้ได้เลยนะครับเพราะว่าการคุมงานหรือการวางแผนงานมอบงานเนี่ยก็จะรับรู้ตามความคืบหน้าของงาน แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยของ part ของ DITTO เนี่ย ก็จะต้องรับรู้ตามความคืบหน้าของงานด้วยคิดว่าหลังจาก คิว สอง เอ่อต้น คิว สาม ในต้นไปเนี่ยก็เริ่มจะเริ่มจะพอรับรู้ได้เพราะว่าในการเตรียมโครงการเนี่ยครับระยะเวลาของโครงการนี้มันเก้าร้อยวันเองในเฟสที่หนึ่ง นะครับก็คือสองปีครึ่งเองนะฮะอย่างนั้นเนี่ยเราก็ต้องเตรียมงานให้พร้อมไปพร้อมๆกันเลยครับพอพอตัวโครงสร้างเสร็จระบบทุกอย่างก็ต้องเข้าเลยนะครับ
อืม
คิดว่ามัน คิว สาม เราก็จะเริ่มรับรู้ได้แล้วครับ
เอ๊ะที่ว่าเฟสที่หนึ่งนี่แล้วทั้งหมดมันมีกี่เฟสคุณฐกรฮะ
สวนสัตว์มีทั้งหมดสองเฟสครับผม
อ๋อ
สองเฟสอันนี้คือเฟสที่หนึ่งคือเก้าร้อยวันแล้วก็เฟสที่สองน่าจะใช้เวลาประมาณสัก เจ็ดร้อยกว่าวันนะครับ
อืมโอเค
แบ่งเป็นโซนนะครับครับ
อ่าไอ้เฟสหนึ่งไปเฟสสองนี่คือมันเป็นหมายถึงเป็นส่วนต่อขยายหรือเออมันคืองานเริ่มต้นทั้งหมดเลยก่อนที่จะเปิดสวนสัตว์ได้
เฟสหนึ่งเนี่ย จะแบ่งเป็นโซนด้านหน้าแล้วก็โซนจัดแสดงแล้วก็โซนสัตว์เนี่ยจะมีสองโซนนะครับ แล้วก็ในเฟสสองก็จะมีสองโซนนะครับแล้วก็โซนด้านหลังนะฮะอยู่ในพื้นที่สามร้อยไร่ของที่พระราชทานนะครับเหมือนกันครับ แต่ว่าเวลาทำเนี่ยต้องทำทำทีละส่วนครับ
ก็คือต้องรอให้ทั้งสองเฟสเสร็จก่อนถึงจะเปิดดำเนินการได้
จริงๆเป้าหมายเนี่ยคิดว่าเฟสหนึ่งเนี่ยถ้าเสร็จเนี่ยน่าจะเปิดบางส่วนได้นะครับอันนี้ต้องต้องดูในหน้างานอีกครั้งหนึ่งว่าทาง ผู้บริหารทางองค์การสวนสัตว์เนี่ยในความพร้อมต่างๆเนี่ยนะครับเป็นยังไงครับแต่เป้าหมายเนี่ยคิดว่าถ้าเฟสหนึ่ง พร้อมที่สามารถเปิดเนี่ยทางหน่วยราชการก็อยากจะเปิดเลยนะครับ
เฟสหนึ่งนี่คือ ห้าพันสามร้อยห้าสิบสี่ ล้านบาทเอ่อเฟสสองนี่มีข้อมูลมาแล้วหรือยังมูลค่างานจะอยู่ประมาณสักเท่าไหร่
เฟสสองเนี่ยครม.อนุมัติออกมาเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณสัก สี่พันปลายๆนะครับ
โอเคหลงจ้งประมาณสักหมื่นหนึ่งนะ
ครับใช่ครับ
อืมอืมอืม
ตรงนี้เนี่ยถ้าดูจากเฟสสองเนี่ยเฟสแรกเราได้มาแล้วเฟสสองนี่คือไทม์ไลน์เขาจะเมื่อเมื่อไหร่ฮะในแง่ของการเปิดประมูล
ผมว่าเฟสสองก็จะ overlap กันในระยะเวลาไม่นานครับ เพราะว่าผมไม่ได้ความพร้อมต้องทำต่อเนื่องเลยครับผู้ที่จะได้เฟสสองนะครับ
อ๋อก็น่าจะได้เห็นชัดเจนก็คงไตรมาสสอง
พอจบเฟสคือมันมันต้อง overlap กันพอดีเพื่อที่จะให้สามารถโครงการมา
อ่า
run ต่อได้ไม่งั้นจะทิ้งช่วงเวลานานไปไม่ได้ครับ
นะครับ
อืม
ครับครับ
โอเคเอ่อทีนี้ข้ามไปดูเรื่องของพรบการปฏิบัติราชการทางอิเล็กทรอนิกส์เพราะเห็นล่าสุดเองเนี่ยก็ได้มีการแจ้งประเดิมงานในส่วนนี้แล้วนะครับนั่นคือโครงการจ้างนำเข้าข้อมูลที่ดินเพื่อการจดทะเบียนแบบออนไลน์เนี่ยนะฮะสำหรับปีงบประมาณปีนี้ ตรงนี้ถือเป็นจุดเริ่มต้นของพรบใหม่นี้เลยหรือเปล่า
เป็นส่วนหนึ่งครับต้องพูดอย่างนี้ครับเป็นส่วนหนึ่งครับเพราะว่า ของกรมที่ดินในในการเอาข้อมูลเข้าใน เข้าในระบบเพื่อเพื่อพัฒนาให้ Data ทุกอย่างเป็นดิจิทัลเนี่ยทางกรมที่ดินก็วางแผนในการทำระบบนี้มาสักพักนึงแล้วนะครับแต่ตอนนี้หลังจากนี้ เนื่องจากข้อมูลมันเยอะมากนะครับทั้งประเทศอันนี้ต้องบอกว่า เป็นจุดเริ่มต้นแล้วก็จะมีโครงการอันนี้ที่ขยายผลตามจังหวัดต่างๆต่อไปเอาข้อมูลเข้ามาในให้ประชาชนเนี่ยสามารถเช็คข้อมูลที่ดินเนี่ยจากกรุงเทพไปเช็คที่เชียงใหม่ได้กรุงเทพไปเช็คทางภูเก็ตได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องบินลงไปในพื้นที่ต่างๆแล้วนะครับ อันนี้เป็นจุดเริ่มต้นแล้วก็อย่างส่วนที่เราเดินหน้าอีกก็ยังมีเรื่องของอบจอบตนะครับซึ่งในปีนี้ก็จะจะเริ่มเห็นบางที่เริ่มเริ่ม
อืม
เริ่มเริ่มนำมาใช้แล้วนะครับเพราะว่าปัจจุบันนี้นะครับ ทางหน่วยงานภาครัฐเนี่ย พยายามที่จะให้ทางประชาชนเนี่ยมีเรื่องของการ e-service มากขึ้น ประชาชนไม่ต้องเอาบัตรประชาชนไม่ต้องเอาสำเนาทะเบียนบ้านมาไม่ต้องทำสำเนามาเดินมาถือบัตรแล้วก็ดูข้อมูลในระบบได้เลยนะครับแม้กระทั่งเอกสารในหน่วยงานราชการเองการส่งข้อมูลหากัน ก็จะไม่มีเป็นจดหมายแล้วก็จะเป็นอิเล็กทรอนิกส์หมดอย่างนั้นเนี่ยในเวลาการส่งข้อมูลพวกนี้ จะต้องมีระบบในการจัดเก็บเอกสารอิเล็กทรอนิกส์พวกนี้นะครับ คิดว่าหลังจากหลังจากเลือกตั้งแล้วก็ได้รัฐบาลใหม่เนี่ยตรงนี้ก็จะเข้มข้นขึ้นอีกเรื่อยๆเลยครับเพราะว่าเพื่อให้หน่วยราชการเนี่ยสามารถ ตอบสนอง service ให้กับประชาชนได้ทันทันสถานการณ์นะครับ
นี่แค่แขนงหนึ่งนะยังมูลค่างานตั้งเจ็ดสิบกว่าล้านคุณฐกรเออทีนี้ผมผมผมถามนิดหนึ่งอย่างตัวคาร์บอนเครดิตเอาละคงต้องใช้เวลานะฮะกว่าที่จะเริ่มรับรู้รายได้จริงๆจังๆเอ่อโครงการสวนสัตว์ก็มีเวลาส่งมอบงวดงานนะฮะเอ่อที่ชัดเจนอยู่แล้วก็ประมาณสักเก้าร้อยวันอันนั้นคือทั้งโครงการเอ่อทีนี้พอพูดถึงตัวของงานที่เกี่ยวข้องกับพรบราชการอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเอ่อมันจะใช้เวลาในการส่งมอบงานนานไหม
อ๋อระระบบของตัว ราชการอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยไม่นานหรอกครับบางโครงการก็หกเดือนบ้างคือคือระบบเนี่ยสามารถนำเข้าระบบที่เรามีอยู่แล้วเราพัฒนาระบบการจัดเก็บข้อมูลเป็นซอฟต์แวร์ที่ทาง DITTO เนี่ยมีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ในบางหน่วยงานเราเอาเข้าไปให้ใช้ซึ่งสามารถเปิดใช้ได้เลย ภายในไม่เกินสามถึงหกเดือนก็สามารถใช้ได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าในบางหน่วยงานเนี่ยมี feature ที่ไม่เหมือนกัน หรือมีเป้าหมายในการ service ประชาชนที่ไม่เหมือนกันเนี่ยก็อาจจะต้องมีการ customize เพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับซึ่งก็จะประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามถึงหกเดือนเนี่ยสามารถขึ้นโครงการได้แน่นอนครับแล้วก็สามารถใช้งานซึ่งตัวพรบอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็ระบบการจัดการข้อมูลต่างๆพวกนี้นะครับพอทางหน่วยงานได้เริ่มใช้เนี่ยก็จะสามารถขยายต่อเนื่องไปใน step สอง step สามเช่นเรื่องของ พี ดี พี เอ เรื่องของ Cyber Security นะครับเรื่องการจัดเก็บข้อมูลแล้วก็ทำการเชื่อมต่อกับข้อมูลภายในมากขึ้นได้ด้วยนะครับ
คือ backbone เนี่ยมีอยู่แล้วถูกไหม
อันนี้ก็จะเร็ว
backbone เทคโนโลยีเนี่ยมีอยู่แล้ว
ใช่ครับมีอยู่แล้วครับ
อ๋อโอเค
เพราะว่าเราเราก็ทำให้ศาลยุติธรรมทั้งประเทศด้วยนะครับเรื่องของระบบการจัดเก็บข้อมูลพวกนี้ครับ
อืม โอ้มันมาในหลักการเดียวกันเลยใช่ไหม ในส่วนของ backbone ตรงนี้
ใช่ครับตัว Core Engine เนี่ยที่เป็นตัวในการจัดเก็บ Data เนี่ยเป็น Core Engine เดียวกันแต่ว่า แขนขาที่เอามาใช้เนี่ยเหมือนถึงตัวตัวบ้านแล้วกันถ้าเปรียบเป็นบ้านนะครับ บ้านเนี่ยเราก็จะมีบ้านที่เป็นทรงที่พร้อมใช้งานอยู่แต่ว่าเมื่อเอาไปใช้กับหน่วยงานต่างๆเนี่ย สิ่งที่ทางหน่วยงานแต่ละหน่วยงานใช้อาจจะห้องไม่เหมือนกันเราเพียงแค่หมุนห้องต่างๆให้มันเหมาะสมกับแต่ละหน่วยงานเท่านี้ครับ ก็จะง่ายขึ้นแล้วคอสเนี่ยก็จะไม่ได้ไม่ได้เพิ่มเยอะนะครับแล้วก็จะทำให้มันเร็วขึ้นใช้งานได้สะดวกขึ้นนะครับ
นั่นสิว่าจะถามเพราะแบบนี้คือยิ่งมีงานใหม่เข้ามาเท่าไหร่นั่นแปลว่า margin ก็จะยิ่งดีขึ้นถูกไหม
ก็จะเป็นอย่างนั้นครับ
ครับเอ๊ะแสดงว่า
เพราะเราก็ขยายให้ได้เยอะที่สุดครับ
อ่าครับครับเอ๊ะแสดงว่าถ้าดูจากในช่วงเอาเอาณตอนนี้ฮะในช่วงระหว่างไตรมาสสองไตรมาสไตรมาสหนึ่งไตรมาสสองไตรมาสสามเอาช่วงระหว่างเนี่ยครึ่งปีแรกแล้วก็ช่วงของครึ่งปีหลังเนี่ยหลักๆเนี่ยรายได้จะมาจากส่วนตรงนี้ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ รายได้จะมาจากส่วนของตัวการจะทำเรื่อง Data การเอา Data เข้าระบบนะครับ หลักๆก็จะมาตรงนี้แล้วก็ก็จะมีเรื่องงานโครงการที่ก่อนหน้านี้เราได้ไปแล้วด้วยนะครับ แล้วก่อนหน้านี้เขามี backlog อยู่ประมาณพันกว่าล้านนะครับ ก็จะมารวมกัน นะฮะค่อยๆมาครับ
นะครับนะฮะ
อืมอ่ะ
แต่ว่าตัว Data เนี่ยต้องบอกว่าตัวพรบอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย พอได้เนี่ยคือโครงการนี้ครับไม่ได้ทำ เนื่องจากว่า user เนี่ยมีจำนวนเยอะมากนะครับก็จะค่อยๆเก็บไปได้เรื่อยๆไปได้เรื่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับพอหน่วยงานไหนเริ่มใช้เนี่ยก็จะเป็นโดมิโนให้หน่วยงานอื่นเริ่มใช้ไปด้วยเพราะว่าการเชื่อมต่อข้อมูลเนี่ยมันก็จะลิงก์กัน ผมยกตัวอย่างเช่นเราทำให้กับทางศาลเนี่ยพอเราให้ทางศาลยุติธรรมเนี่ยในการจัดเก็บ Data ก็จะขยายผลเรื่องของการทำ workflow การทำข้อมูลภายในมากเพิ่มขึ้นนะครับ คราวนี้ในอนาคตที่เราวางแผนที่เราจะไปขยายผลไปต่อก็คือทางฝั่งกระบวนการยุติธรรมไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานอัยการหรือหน่วยงานตำรวจเนี่ยที่เราเล็งว่ามันก็เป็นกระบวนการยุติธรรมที่เชื่อมต่อกันได้ อย่างนี้ครับ
โอเค
ครับ
อ่ะโอ้ดูแล้วงานนี้มี เอ่อล้นตลาดอะนะฮะคือหมายถึงว่ามันล้นมือจริงๆเอ่อเอาเอาเอาในเชิงของศักยภาพก่อนคือเพราะโครงการเราเยอะเนี่ยคุณฐกรเริ่มมีปัญหาติดขัดหรือมีข้อจำกัดในด้านบุคลากรหรือเทคโนโลยีอย่างไรไหมครับ
คือเราเราแยกเราแยกทีมเราแยก business แยกบริษัทนะครับ อ่าอย่างเรื่องของ Data เนี่ยเราก็จะมีหน่วยงานหรือบุคลากรที่เกี่ยวกับเรื่อง Data เนี่ยแยกออกมาเป็นอีกอีกหนึ่ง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 ทีมเลยนะครับส่วนในเรื่องของตัวงาน ทำเรื่องสวนสัตว์เนี่ยเรามีทางทีม G เข้ามาทางด้านของทางด้าน วิศวกรรมนะครับแล้วก็เรามีเรื่องทีมแอปอะไรที่มี partner แล้วก็มีผู้เกี่ยวข้องเนี่ยเข้ามาช่วยกันนะครับคราวนี้เนี่ยต้องบอกว่าเราก็ต้องการเกี่ยวกับเรื่องของการ ต่างจังหวัดเนี่ยเวลาเราทำเรื่องการขยายงานทางด้านพรบอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเราก็มองหาเรื่องทีมขายเรื่องบุคลากรเนี่ยที่เข้ามาช่วยขยายงานเพราะว่าในแต่ละพื้นที่เนี่ย พอเข้าไป implement เนี่ยต้องใช้บุคลากรมากขึ้นเนี่ยครับ
อืม
อืมนะครับ
อ่ะโอเคเอ่อไปถึงประเด็นสุดท้ายสักหน่อยเอ่อเรื่องของท่อน้ำ
ครับ
อี อี ซี ก็ถือว่าเอ่อพูดคุยกันมายาวนานพอสมควรนะฮะมามาจนถึงวันนี้นี่เข้าใจว่า ก็น่าจะมีการส่งมอบตัวของทรัพย์สินมาเอ่อพร้อมสรรพแล้วถูกต้องไหมฮะ
ใช่ครับเท่าที่เท่าที่ส่งมอบมาเราทราบว่าใกล้ใกล้ส่งมอบมาแทบจะครบแล้วครับ
เอ่อทางเราเอง DITTO เนี่ยนะฮะคาดหวังอย่างไรกับโครงการนี้เพราะเป็นโครงการขนาดใหญ่มากนะครับคุณฐกรครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อืมคาดหวังอย่างไรครับ
ในเบื้องต้นเนี่ย
อืม
ในเบื้องต้นเนี่ยจากตัวมติบอร์ดที่เรา ร่วมกันนะครับแล้วก็ เอ็ม โอ ยู ที่เราได้ใส่ทาง วงสยามนะครับก็ใน part เราจะถือ DITTO ถือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที จี ถือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทางวงสยามถือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เราจะแบ่ง part ในการดูแลกันนะครับเพราะว่าความชำนาญไม่เหมือนกันนะครับทางตัว DITTO เนี่ยเรามีบริษัทหนึ่งที่เราทำเรื่อง Data อยู่นะครับแต่เป็น Data เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่อง เอกสารแต่ว่าอันนี้เป็น Data เรื่องเกี่ยวกับเรื่อง ข้อมูลน้ำนะครับเรื่องของ SCADA เราทำเรื่องพวกนี้อยู่ด้วยนะครับแล้วก็ทางทีม G ก็จะมีผู้เชี่ยวชาญมีข้อมูลด้านน้ำอยู่เยอะนะครับ แล้วก็ เราเนี่ยถ้าร่วมมือกันแต่ละส่วนเนี่ยก็จะสามารถบริหารโครงการได้เราก็มองว่า ถ้าเกิดส่งมอบ รับมือแล้วก็สามารถรันได้เนี่ย ในปีหน้าก็น่าจะเริ่มรับรู้รายได้เลยนะครับ ก็จะเป็นรายได้ที่ที่มั่นคงระยะยาวอีกสามสิบปีเลยนะครับ
เอ๊ะบทบาทของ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 เรานี่ก็คือในแง่ของการบริหารจัดการถูกป่ะฮะถ้าดูจาก จากงานที่ที่มี
ใช่ครับ
อ่าก็คือว่าในส่วนของทีม G หรือว่าส่วนของวงสยามอันนั้นก็เป็นเรื่องของงานที่เป็นงานโยธางานก่อสร้างไปของเราก็ในแง่ของ ด้วยความที่เรามี Data อะไรต่างๆนี่ตัวนี้ก็คือในแง่ของบริหารจัดการไปถูกป่ะครับ
ใช่ครับก็จะเป็นเรื่องของการ บริหารจัดการข้อมูลของน้ำต่างๆ manage ต่างๆเนี่ยครับ
แบบรายได้
SCADA การส่งข้อมูล
ครับอืม
SCADA คือการส่งข้อมูลของแต่ละหน่วยงานข้อมูลของค่าที่เป็นตรวจวัดออกมาได้แล้วเข้ามาประมวลผลในระบบคอมพิวเตอร์ให้เราสามารถ control แล้วก็ควบคุม เห็นภาพทั้งหมดได้เนี่ยครับ
อืมนะครับ
ในการจ่ายน้ำในการทำอะไรพวกนี้ครับ
อืมไอ้รูปแบบของของรายได้ที่เราจะได้จากตรงนี้มันจะเป็นยังไงฮะ
ตอนที่เราวางแผนไว้นะครับก็คิดว่า น่าจะเป็นรายได้เป็นรายเดือนนะฮะ
อ๋อเป็น recurring ไปถูกปะครับ
เป็น recurring เป็น recurring ครับเป็น recurring ระยะยาวครับ
อืม
มีรายได้ต่อเนื่องนะครับ ที่เก็บจาก
อืม
เป็นรายได้ที่การบริหารจัดการเรื่องของน้ำอีกทีหนึ่ง จะเป็นบริษัทที่เราจัดตั้งร่วมขึ้นมานะครับอันนี้ครับ
อืมครับครับฮะ
ก็ถ้าเอา สี่ ประเด็นนี้ที่เราพูดคุยกันมาเนี่ยเออก็น่าจะแบ่งได้เป็น สอง สองเอ่อก็คือ สอง recurring สอง project base นะฮะ ก็จะมีอย่างในตัวของคาร์บอนเครดิตกับท่อน้ำ อี อี ซี ตรงนี้น่าจะอยู่ในส่วนของ recurring income ถูกไหมฮะ คุณฐกร
จริงๆตัวของตัวพรบอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยจริงๆก็เป็น recurring ด้วยนะครับเพราะว่า
อืม
ระบบพอใช้งานแล้วเนี่ยก็จะใช้งานต่อเนื่องไปตลอดจะต้องมีการ เอ็ม เอ แล้วก็ maintenance ไปต่อเนื่องเรื่อยๆเพราะ data มันจะเยอะขึ้นเรื่อยๆครับ
อ๋อ
ถ้ามองอย่างนี้นะครับ
อ๋อ
โอเค ตอนตอนแรกเริ่มเอ่อลงระบบตอนแปลงระบบก็คือก็จะเป็นลักษณะ Project Base แต่หลังจากนั้นมันก็จะมีเรื่องของ Service
ใช่
เรื่องของบริการเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับเหมือนกับเอ่อพอเริ่มพอเริ่มใช้ระบบปุ๊บเอา Data เข้าระบบหลังจากนั้นเนี่ยก็ต้อง
อือฮึ
maintain ระบบไปเรื่อยๆเพื่อให้ใช้งานได้ต่อเนื่องเรื่อยๆครับ
อืม
ครับ เอ๊ะจะมองข้ามช็อตไปถึง Data Center ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตได้ไหมฮะคุณฐกร
Data Center เป็น part หนึ่งในองค์ประกอบที่จะเข้ามาเสริมเราครับ แต่หัวใจสำคัญก็คือ
อืม
Data ที่เกิดขึ้นมาของทาง User ต่างๆเนี่ยจะไปจัดเก็บที่ไหนเราสามารถเลือกได้ครับผม
อ๋ออ๋อ
หัวใจสำคัญคือปริมาณ Data ที่มีครับ
อืมอืมอืม
แต่เราก็จะเลือกว่าจะไปจัดเก็บที่ Data Center บางที่เขาจะให้จัดเก็บที่หน่วยงานของเขาเลยหรือบางที่จะขึ้น cloud ขึ้น Data Center คราวนี้แล้วแต่ User เลยครับ
อ๋อนะ
อืม
ครับ
อ่ะถามทิ้งท้ายแล้วกันในฐานะ ซี อี โอ คุณฐกรฮะ เอาแบบไฮไลท์ที่มันจะโดดเด่นเปรี้ยงปร้างเลยสำหรับ DITTO นี่จะได้เริ่มเห็นปีไหนปีนี้เลยหรือเปล่า หรือต้องรอปีถัดไป
ผมว่าปีนี้ก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงการเติบโตของเราชัดเจนมากขึ้นแล้วนะครับ เพราะปัจจุบันเนี่ย หลังจากตอนนี้เรามี backlog อยู่ในมือเนี่ยรวมกันเนี่ย สี่พัน กว่า สี่พันห้าร้อย นะครับอย่างนั้นเนี่ยการรับรู้รายได้เนี่ยหลังจากปีนี้ไปเนี่ยจะเริ่มแบบเติบโตแบบมั่นคงเลยครับ ถ้าพอครบสามปีเนี่ยก็จะรับรู้ได้เรื่องคาร์บอนเครดิตเข้ามาอีก
อืม
นะครับแต่ถ้าเรื่องน้ำสำเร็จอีกก็คิดว่าเราจะมีรายได้ที่มั่นคงแล้วก็เติบโตอย่างมีนัยสำคัญเลยตั้งแต่ปีนี้เลยครับ
อืมคือ สามสี่ ประเด็นนี้นี่มันจะเป็น game changer ได้เลยหรือเปล่า
ใช่ครับเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนครับ
อืม
เรื่องของตัวทั้ง
อ่ะ
top line แล้วก็ bottom line ครับ
อืม
โอเค คุณฐกรวันนี้ขอบพระคุณมากนะครับ เดี๋ยวสนทนากันใหม่โอกาสหน้าครับ
ขอบคุณครับคุณบุรพาขอบคุณประชัยครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณฐกร รัตนกมลพรครับ ซี อี โอ ของ DITTO ประเทศไทย
อืมนะก็ต้องบอกว่าสี่ขานี่ก็ชัดเจนนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องขาอย่างคาร์บอนเครดิตโครงการสวนสัตว์
อืม
แล้วก็มีเรื่องของการบริหารจัดการน้ำของ อี อี ซี แล้วก็เรื่องของตัวของพรบดิจิทัลนะฮะราชการดิจิทัล
อืม
อันนี้ก็คงจะได้เห็นภาพว่าระหว่างนี้ก็อาจจะเป็นถ้าดูจากไทม์ไลน์ในแง่ของการรับรู้รายได้เนี่ยก็คงจะหนีไม่พ้นระหว่างนี้ก็จะเป็นเรื่องของงานที่เกี่ยวข้องกับพระราชพระราชบัญญัติการปฏิบัติราชการทางอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งเขาก็มี
อืม
backlog อยู่แล้ว แล้วก็จะมีงานที่เพิ่มเข้ามา อันนี้ก็เป็นการรับรู้รายได้ในช่วงนี้ ถัดไปก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของตัวโครงการสวนสัตว์ ซึ่งก็จะเริ่มเข้างานละ เพราะเซ็นสัญญาไปแล้ว
อืม
หลังจากนั้นก็เป็นเรื่องของคาร์บอนเครดิต แล้วก็เป็นเรื่องของ อี ซี ซึ่งจะเป็น recurring ในอนาคตด้วยเหมือนกันนะครับ
อ่ะโอเค คุณสุประชัยครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหุ้น Rising Star ที่น่าจับตามองนะคือผมว่าในเชิงของแกนหลักธุรกิจเนี่ย
ครับ อือฮึ
ที่ดำเนินตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบัน ก็ถือว่ามีความแข็งแกร่ง
อือฮึ
สมราคาในระดับหนึ่งนะฮะแต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เนี่ย
อ่า ครับ
ผมว่าก็ต้องเฝ้าติดตามดูคือถ้าทำสำเร็จ
อือฮึ
แน่นอนว่ามันจะกลายมาเป็นมูลค่าเพิ่ม
อืม
มหาศาลให้กับตัวบริษัท และก็แน่นอนของตัวหุ้นด้วยนะครับก็
อ่า อ่าใช่ครับ
ถ้ามีความคืบหน้าอย่างไรก็คงได้มารายงานให้ทราบกันต่อไป